สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนเนาะครับเนาะ แลงนี้เราก็มาพบมาพ้อกันหลังจากหวยลาวพัฒนาออกไปแล้ว เราก็มาสรุปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งว่าสิออกตรงกับเลขหนุ่มโชคบ่เนาะพี่น้องเนาะ ครับผม เลขลาวพัฒนามื้อนี้ออก 4 ตัวออก 1269 เนาะพี่น้องเนาะ 1269 3 ตัวบนออก 269 ล่างออก 12 เนาะพี่น้องเนาะ 2 ตัวก็ออก 69 พี่น้อง ไปเบิ่งกันเลยครับว่าออกตรงบ่พี่น้องเนาะ ครับผมพี่น้อง 69 พี่น้อง นี่ 69 เข้าตรงๆ เนาะพี่น้องเนาะ 69 เข้าตรงๆ เลย แล้วก็ 3 ตัวตรงตัดเล่น 1 นี่ 1221 ก็ออกอยู่นี่เนาะพี่น้องเนาะ แตกทั้งบนทั้งล่างนะพี่น้องเด้อ พี่น้องเด้อ มื้อนี้แตกทั้งบนทั้งล่าง ครับผม วิ่งรูดกับเข้า 2 เข้า 9 ทั้งบนทั้งล่างพร้อม วิ่งรูดเข้าหมดทั้งสองอย่างนะพี่น้องเนาะ เข้า 2112 6996 พี่น้อง ให้ตัวเน้นตัววงกลมให้พร้อมเนาะ สี่เหลี่ยม โอ้ย พี่น้อง เข้าตัวเด่นพร้อมเนาะ 2 กับ 9 วิ่งรูดกับเข้าหมดเลย ออก 1269 เนาะ เลข 2 ตัวก็ 69 เลขล่างออก 12 โอเค 3 ตัวก็ออก 269 เข้าเต็มจังนะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ลาวแตกทั้งบนทั้งล่างเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้เด้อ แตกบนแตกล่างพี่น้องเอ้ย เอากระต่าใส่เอาเลยพี่น้อง ทั้งวิ่งทั้งรูดทั้งตัวเจาะเนาะพี่น้องเนาะ จับคู่ก็แตก 69 96 1221 ตาราง 3 ตัวตรงตัดเล่น เข้าจังๆ นะพี่น้องเนาะ โอเคครับผมพี่น้อง พ้อกัน ไอ้ฮานอยก็แตกไปสองนอยนะพี่น้องเด้อ มื้อนี้แตกจังทั้งนอยทั้งลาวพี่น้อง คักๆ พี่น้องเอ้ย คักๆ สำนักอื่นเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ เข้าบ่เนาะพี่น้อง สำนักอื่นเป็นจั่งใดเนาะ แต่ว่าสำหรับหนุ่มโชคแตกไปทั้งบนทั้งล่างนะพี่น้องเนาะ แตก 29 เอ้ย 69 96 2112 นะพี่น้องเนาะ 6996 แล้วก็ 1221 เข้าจังๆ พี่น้อง โอเคครับผม พ้อกันวันพุธหน้านะพี่น้องเนาะ พุธหน้า มื้ออื่นก็ฮานอยเก่าแล้วพี่น้อง ติดตามนะพี่น้องเด้อ โอเคครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ